สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ของโรงเรียนวัดหินดาษ แล้วก็สวัสดีและผู้ปกครองด้วยนะครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการเรียนสังคมผ่านทางวิดีโอ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ อ่าก่อนเข้าเนื้อหาเราก็มาคุยกันแป๊บหนึ่ง ผมขอชี้แจงในส่วนของเนื้อหาที่เราจะข้ามกันก่อนนะครับ คือครูจะข้ามในส่วนขององค์ประกอบของศาสนาคริสต์กับอิสลามไปก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่มีกำหนดการเปิดเทอมเลย อ่าครูเองก็กลัวว่าจะสอนเนื้อหาในส่วนของหนังสือไม่ทันด้วย ก็เดี๋ยวในส่วนนั้นสองหัวข้อนะ เดี๋ยวครูจะไปสรุปสั้นๆในห้องเรียนแล้วกันนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะพูดก่อนเข้าเนื้อหาก็คือเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีในส่วนของเกมง่ายๆให้เราได้ลองเล่นกัน ซึ่งเป็นเกมที่ครูลองหัดทำดูแล้วกันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปแล้วกัน ส่วนตอนนี้เรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปจะยาว วันนี้นะครับเรามาอยู่กับความสำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งทุกศาสนานะครับมีความสำคัญเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าวันนี้เรามาในส่วนของพระพุทธศาสนากันก่อน เพราะว่าเป็นศาสนาที่คนไทยนับถือมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นศาสนาที่มีความสัมพันธ์กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ เรามาดูในส่วนของข้อแรกกันเลยนะครับ ความสำคัญในข้อแรกนะครับ คือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เป็นหลักในการพัฒนาจิตใจนะครับ เนื่องจากประชากรมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยนะครับ นับถือศาสนาพุทธ แล้วก็คำสอนของพุทธศาสนานะครับ ก็เน้นให้เรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน เรียกได้ไงว่ามีน้ำใจนะฮะ มีความเมตตากรุณาต่อกัน ไม่เบียดเบียนกัน ช่วยเหลือกัน ในจุดนี้นะฮะ นี่นี่ในจุดนี้ปากกาอยู่ในว่า นี่ จุดทั้งหมดนี้นะครับ ตั้งแต่เรื่องของคำสอนนะฮะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ทำให้คนไทยนะครับ มีความรักแล้วก็สามัคคีอยู่ร่วมกันได้นะครับ อย่างมีความสุข นอกจากนี้นะครับ คำสอนยังสอนให้เรารู้จักพัฒนาจิตใจ อันนี้ง่ายๆเลยฮะ นักเรียนทุกคนน่าจะเคยทำเนาะ อย่างการสวดมนต์ การฝึกสมาธิ ทำให้เรามีคนจิตใจที่สงบ แล้วก็ยึดมั่นในศีล ยึดมั่นในธรรมนะครับ แล้วก็เป็นคนดี ซึ่งเอาง่ายๆก็คือข้อหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นหลักในการพัฒนาจิตใจก็คือคำสอนของพุทธศาสนานะครับ ทำให้เราเป็นคนดี ยึดมั่นในหลักธรรม ยึดมั่นในหนทางที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยให้ฝึกจิตใจของเราให้สงบ แล้วก็มีความสุขนั่นเองครับ อันนี้ข้อหนึ่งเนาะ อ่า ผิดอันนี้แหละ เดี๋ยวลบก่อนนะ ลบก่อน โอเค โอเค ไปกันต่อครับ เออข้อสอง ความสำคัญข้อที่สองนะครับ ก็คือเป็นที่ประกอบศาสนาพิธีและกิจกรรมทางสังคม นี่ เรามาดูสองคำนี้กันก่อน คำแรกนะครับ ศาสนาพิธี ก็คือพิธีกรรมหรือกิจกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับศาสนานะครับ ต่อไปคำที่สองคือกิจกรรมทางสังคม ก็คือกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เป็นกิจกรรมที่คนในสังคมทำร่วมกันนะครับ คนกลุ่มใหญ่ช่วยกันทำหรือร่วมกันทำนะครับ หรืองานเทศกาลต่างๆ โดยนะครับในประเทศไทยเกือบทุกๆชุมชนเลย อาจจะมีบ้างในบางชุมชนนะครับ ที่ไม่ได้มีวัดเป็นศูนย์กลาง แต่ส่วนใหญ่นะครับจะมีนี่วัดนะครับ เป็นศูนย์กลางในการประกอบพิธีกรรมต่างๆในศาสนานะครับ เช่น การทำบุญ การทอดพระป่า การทอดกฐิน การเวียนเทียนนะครับ ซึ่งการมาร่วมกิจกรรมนี้ครับ นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยในเรื่องของการพัฒนาจิตใจ หรือเป็นเรื่องยึดเหนี่ยวที่กล่าวไว้ในข้อหนึ่งนะครับ ยังจะทำให้เราได้พบปะสังสรรค์ซึ่งกันและกันนะครับ อาจจะเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอญาติกลุ่มนี้นะฮะ เราก็จะได้เจอญาติ เจอเพื่อน เจอครู เจอคนอื่นๆที่เรารู้จักนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นจุดนัดประชุมนัดหมายนะครับ เพื่อทำกิจกรรมของคนในชุมชน เช่นกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่นวันสงกรานต์ วันลอยกระทง หรือเป็นกิจกรรมเล็กๆในชุมชนครับ ว่าจะเป็นการนัดการทำความสะอาด นัดการทำจิตอาสา หรืออาจจะเป็นการพูดคุยอะไรกันต่างๆนะครับ สำหรับในบางพื้นที่ที่เขาไม่มีในส่วนของอ่าเหมือนศูนย์ประชุมอะเนาะ เขาก็จะประชุมกันที่วัด เพื่อหารือเรื่องราวต่างๆกันในชุมชนนะครับ ในจุดนี้เองนะครับ ทำให้พระพุทธศาสนานะครับ มีความสัมพันธ์กับคนไทยมากนะครับ เพราะว่าวัดในส่วนนี้ฮะ นี่วัด เป็นเหมือนแหล่งรวม แล้วก็เป็นเหมือนที่ที่คนเรามาอยู่รวมกัน แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันครับ โอเค ข้อที่สองผ่านไป โอ้ ผิดอันอีกแล้ว ปึ๊บ ต่อไปข้อที่สามนะครับ นี่ โอ้ ตกใจ โผล่มาสองอัน เอาอันแรกก่อนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของชาตินะครับ ด้านประเพณีก็คือ หนึ่งก็คือ นี่ การแห่เทียนพรรษา ประเพณีนะ มีแห่เทียนพรรษา ตักบาตรเทโว การชักพระขึ้นจากน้ำ การบรรพชาอุปสมบท หรือที่เราเรียกว่าการบวชนะฮะ บวช ซึ่งมันมีประเพณีมากมายมากกว่านี้อีกนะครับ ก็คือแล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ความเชื่อของพื้นที่นั้นๆด้วยเนาะ แต่หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันที่สองก็คือด้านของวัฒนธรรม อันนี้เราใช้กันแทบทุกวันเลย แล้วก็ใช้กันบ่อยมากนะครับ ง่ายๆเลยคือการไหว้ นี่การกราบ การไหว้ ส่วนใหญ่การกราบเราจะใช้กับพระหรือกับครูพ่อแม่นะครับ แต่การไหว้เราใช้กันในหลายๆที่เลยนอกจากกรณีนั้นไม่ว่าจะเป็นแบบไหว้คนที่เพิ่งรู้จัก ไหว้คนสนิท ไหว้อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่ออันนี้ก่อนนะครับ ต่อกัน แล้วก็ต่อพระรัตนตรัยด้วยนะครับ คือใช้ได้หมดเลย การกราบการไหว้นี่เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาในเรื่องของพุทธศาสนา แล้วก็เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของชาติเราไปแล้วนะครับ ต่อไปในข้อที่สาม นี่ด้านนิสัยใจคอนะครับ คนไทยเป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยิ้มง่ายนะฮะ อันนี้ก็จะสอดคล้องกับข้อแรกเลยเนาะที่เราคุยกันว่าศาสนาพุทธเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ก็คือคำสอนพุทธศาสนาเนี่ยครับทำให้เรามีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนยิ้มง่ายหรือเป็นคนอารมณ์ดี แสดงจิตใจที่ดีนะครับ มีการแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ โดยครั้งหนึ่งเราถูกยกย่องจากชาวต่างชาตินะครับ ว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม ครับต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ในด้านของเอกลักษณ์ของชาตินะครับ ข้อที่สี่ ด้านวิถีชีวิตนะฮะ ก็เช่น อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เรา น่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับ อย่างเช่นนี่เลย การทำบุญวันเกิด การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานพิธีมงคลนะครับ มงคลในคำนี้นะ มงคล แปลว่างานที่ดีนะครับ ก็เช่นงานแต่ง งานบวชนะครับ ส่วนงานพิธีอาวามงคลก็คือ อาจจะใช้คำว่างานที่ไม่ดีไม่ได้ เอาเป็นว่างานที่ ค่อนข้างไม่ใช่งานรื่นเริงหรือไม่ใช่งานสังสรรค์แล้วกันนะครับ เป็นงานที่ ค่อนข้างไม่ใช่ในทางที่ดีเท่าไหร่ เช่นงานศพหรืองานทำบุญร้อยวันนะครับ เป็นงานที่เราต้องสำรวม เราต้อง อ่าแสดงกิริยามารยาทที่ไม่ได้ในเชิงสร้างสร้างสรรค์ อ่า เรียกว่าไงดีล่ะ สนุกสนานอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ อันไหนไม่เข้าใจเดี๋ยวทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะ อาจจะพูดแปลกๆหน่อย ต่อไปนะฮะ เป็นข้อที่สี่ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ มรดกในวัฒนธรรม มรดกหมายถึงสิ่งตกทอดนะฮะ หรือสิ่งที่สืบเนื่องมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน หรือจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่นะครับ มรดกอย่างแรกคือด้านรูปธรรม รูปธรรมคำนี้นะครับ หมายถึงอะไรที่จับต้องได้นะครับ เป็นรูปเป็นสิ่งขึ้นมาจับต้องได้ เช่น ด้านศาสนาวัตถุนะครับ ก็คือวัตถุที่เกี่ยวกับศาสนา ก็จะมีในส่วนของพระพุทธรูป พระเครื่อง พระเครื่องนี้ก็หมายถึงอ่าพระพุทธรูปองค์เล็กๆอะเนาะ ตามกรุของพระอะไรแบบนี้ แล้วก็มีรอยพุทธบาท ประมาณนี้นะ สั้นๆ ส่วนศาสนสถาน อันนี้เราเจอไปแล้วเนาะ จากครั้งที่แล้วเนาะ ก็คือสถานที่ที่เกี่ยวกับศาสนา จะใช้เพื่อการประกอบพิธีกรรมหรือการเคารพบูชานะครับ เช่น วัด โบสถ์ วิหาร เจดีย์ หรือหอไตรนะฮะ อันนี้หมายถึงรูปธรรมเนาะ เป็นสิ่งที่จับต้องได้ ในหัวข้อต่อไปนะครับ นี่ ด้าน อ้าว เขียนผิด จริงๆต้องเป็น นี่นะฮะ เขียนให้ใหม่ ปึ๊บ เห็นกันไหมเอ่ย เล็กไปหรือเปล่า ไม่ใช่รูปธรรมนะ แต่เป็นนามธรรม นี่นี่นามธรรมนะ หมายถึงอะไรที่มันจับต้องไม่ได้หรือเป็นเรื่องของชื่อนะ เช่นอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ หลักธรรมคำสอน นะครับ ซึ่งหลักธรรมคำสอนเหล่านี้ของพระพุทธศาสนานะครับ มันนำมาซึ่งการเกิดวัฒนธรรมของมารยาทชาวพุทธ หรือแม้แต่มารยาทชาวไทยเองนะฮะ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ซึ่งส่งผลทางด้านดีต่อจิตใจของคนไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่คนไทยมีจิตใจอ่อนโยนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นี่คำนี้มาอีกแล้ว การช่วยเหลือผู้อื่น มีความกตัญญู รู้จักทำความเคารพ ต่อผู้ใหญ่ด้วยการไหว้ หรือการกราบในเชิงของอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะ ใช้การกราบ การไหว้ได้เช่นกันนะครับ ในเชิงศาสนา นี่การกราบการไหว้ อันนี้ไม่ใช่คนไทยนะ นี่ฝรั่ง แต่ว่าในเรื่องของนะ การทำความดีมันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ว่าเราเป็นคนไทย เราเป็นคนต่างชาติ หรือเราศาสนาไหน เพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะว่าทุกศาสนามีความสำคัญ แล้วก็ทุกศาสนาก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีเหมือนกัน โอเคนะ อันนี้ย้ำอีกทีนะ นี่นามธรรมนะ ต่อไปนะ ต่อไป ต่อไปน่าจะสุดท้ายแล้วนะ วันนี้ไม่ยาวมาก ชึบ โอเค ลบเรียบร้อย โอเค ต่อไป ความสำคัญก็คือเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทยนะครับ พัฒนาอย่างไร ก็คือ คำสอนของพระพุทธศาสนานะครับ หรือหลักธรรมนั่นเอง เป็นหลักสำคัญในการพัฒนาคนไทยให้มีคุณภาพนะครับ พัฒนาคน ให้มีคุณภาพ ซึ่งถ้าคนมีคุณภาพนะครับ หรือประชากรในประเทศมีคุณภาพ ก็จะทำให้ชาติไทยนะครับ เจริญก้าวหน้าได้นะครับ ซึ่ง จะขอนำเสนอหลักธรรมสั้นๆสี่หลักธรรมนะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวบทต่อไปเราจะเรียนเรื่องหลักธรรมต่อเลย นี่เรามาดูกันเกริ่นๆกันก่อนว่ามีหลักธรรมอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ หลักธรรมแรกเลยก็คือโอวาทสาม หรือชื่อเต็มๆก็คือโอวาทปาติโมกข์นะครับ โดยหมายถึงหลักธรรมที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาสามข้อนะครับ ข้อหนึ่งคือการไม่ทำความชั่ว ทางกายวาจาและใจ ข้อสองนะครับคือการทำความดีทางกายวาจาและใจ ข้อที่สามการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์โดยการบริหารจิตใจนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สอง ส่วนของภาวนานะฮะ ภาวนาหมายถึง การเจริญ การทำให้เกิดขึ้นนะครับ ภาวนาหรือภาวนาสี่นะครับ ประกอบด้วยสี่ข้อคือ กายภาวนา ศีลภาวนา จิตภาวนา แล้วก็ปัญญาภาวนานะครับ ส่วนข้อที่สามคือไตรสิกขา คือข้อปฏิบัติเพื่อฝึกอบรมตนเองให้เกิดการพัฒนาด้านต่างๆนะครับ ประกอบด้วยศีล สมาธิ แล้วก็ภาวนานะครับ ข้อที่สี่ อริยสัจสี่ อันนี้คือหลักธรรมที่ใช้แก้ปัญหาความทุกข์ความเดือดร้อนของชีวิตนะครับ เป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์นะครับ ได้ตรัสรู้ขึ้นมานะฮะ เป็นหลักธรรมที่ช่วยจากหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับ ประกอบด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ แล้วก็มรรคนะครับ โอเค สี่ข้อนี้นะครับ เราจะไปเจอกันอีกครั้งในบทที่สอง ก็คือในบทของหลักธรรมนะครับ ตอนนั้นเราจะค่อยไปลงลึกนะว่าแต่ละหลักธรรมคำสอนเนี่ย มีจุดประสงค์จริงๆเพื่ออะไร แล้วก็แต่ละข้อนั้นสามารถปฏิบัติได้อย่างไรนะครับ โอเค ก่อนหน้านี้เราขอสรุปสั้นๆอีกรอบแล้วกันนะ ย้อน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  แบบรวดเร็ว ปึ๊บ ข้อหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เป็นหลักในการพัฒนาจิตใจนะครับ อันนี้เป็นผลมาจากหลักธรรมคำสอนนะครับ ที่ทำให้คนไทยมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็เป็นคนดีนะครับ ตามหลักคำสอน ตามหลักธรรม แล้วก็สามารถฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยโดยการสวดมนต์หรือการนั่งสมาธินะครับ ต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพิธีและกิจกรรมทางสังคมนะครับ ว่าจะเป็นกิจกรรมศาสนาเช่น การทำบุญ การทอดผ้าป่า การทอดกฐิน หรือกิจกรรมทางสังคม เช่น กิจกรรมวันลอยกระทง วันสงกรานต์ หรือการประชุมของคนในชุมชนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สาม เอกลักษณ์ของชาติ อันนี้ก็ประกอบด้วยสี่ด้านนะครับ ด้านประเพณี ด้านวัฒนธรรม ด้านนิสัยใจคอ แล้วก็ด้านวิถีชีวิตนะครับ นี่สั้นๆเนาะ ง่ายๆเลย รองสุดท้ายนะครับ ข้อสี่ มรดกทางวัฒนธรรมแบ่งได้สองอย่างนะครับ คือมรดกทางรูปธรรม คือจับต้องได้นะครับ เป็นศาสนวัตถุ พวกพระพุทธรูป พระเครื่อง รอยพุทธบาท ศาสนสถานก็คือวัด โบสถ์ วิหารนะครับ ส่วนทางด้านนามธรรมนะครับ นามธรรม นามธรรมจะเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้นะครับ เป็นพวกด้านจิตใจ เช่นจิตใจอ่อนโยน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักมีความช่วยเหลือ มีความกตัญญู แล้วก็รู้จักมีความเคารพด้วยการไหว้ต่างๆนะครับ สุดท้ายนะครับ เป็นหลักในการพัฒนาชาติก็จะประกอบด้วย หลักธรรมสี่ข้อหลักๆนะครับ ก็คือโอวาทสาม ภาวนาสี่ ไตรสิกขา แล้วก็อริยสัจสี่นะครับ ซึ่งเนื้อหาวันนี้ก็ไม่ยากมากเนาะ เป็นเนื้อหาสั้นๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ เป็นเนื้อหาเชิงวิเคราะห์ไม่ใช่ความจำเนาะ สมมุติเราถามว่าอ่าศาสนาพุทธสำคัญยังไง เราก็สามารถตอบในแนวความคิดเราได้เลย รู้สึกว่า สมมุติเราถามว่าเด็กชายเอ ศาสนาพุทธสำคัญอย่างไร แล้วก็ตอบอ๋อ อ่า เป็นมรดกทางวัฒนธรรมกับเช่นการไหว้อะไรแบบนี้ หรือทำให้จิตใจผ่องใสจากนั่งสมาธิอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ ศาสนาพุทธเนาะมันเป็นส่วนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ เราเป็นเรื่องเราที่เราทำทุกวันหรือทำบ่อยๆ เราอาจจะไม่รู้ตัวมันสำคัญยังไง แต่ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปดูว่ามันสำคัญยังไงก็สามารถตอบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนไกด์นำทางเนาะว่ามันสำคัญอย่างไร ซึ่งเราก็สามารถนำไปคิดวิเคราะห์ต่อได้นะครับ ส่วน งานงานวันนี้ ไม่ยากมากหรือเปล่า ดูกันก่อน อ่า น่าจะเห็นใบงานกันแล้วเนาะ ใบงานวันนี้ก็ เป็นเรื่องของความสำคัญของพุทธศาสนาตรงกับที่เรียนเลย เนื้อหาคำตอบทั้งหมดอยู่ใน วิดีโอแน่นอนรับประกัน ครับเรามาดูในส่วนบนกันก่อนก็คือคำสั่งนะครับ ก็คือ ให้นักเรียนนะครับลอกข้อความด้านล่างจำนวนแปดข้อนะครับ ที่อยู่ในชีตเนาะลงในสมุดวิชาสังคมของนักเรียน จากนั้นก็อย่าลืมเว้นที่ข้างหน้าไว้ด้วยนะ เว้นที่ข้างหน้าไว้ แล้วก็จากนั้นให้เติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกและผิดหน้าข้อความที่ผิดนะครับ ซึ่งก็สามารถดูคำตอบได้จากวิดีโอเลย นี่ มีทั้งหมดแปดข้อด้วยกัน พยายามทำโจทย์มาไม่ยาวแล้วนะ แต่ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็เขียนแล้วก็เนี่ยเว้นข้างหน้าไว้แบบนี้นะ ปึ๊บเว้นไว้แบบนี้ เอาไว้เขียนถูกเขียนผิด <coughs> ขอโทษครับ นี่เว้นไว้เขียนถูกเขียนผิด เขียนให้เรียบร้อยนะ โอเคนะสำหรับงานวันนี้ไม่เยอะเนาะ ไม่ได้ทำเป็นอ่า mind map เหมือนรอบก่อน พอเป็นอย่างนี้แล้ว ไม่รู้จะให้ใบงานยังไงเลย เพราะว่าเกรงใจนะ ไม่อยากให้เขียนเยอะหรือแบบ ให้ทำอะไรเยอะนะฮะ เพราะว่าเข้าใจว่าไม่ว่างกันทั้งในส่วนของตัวนักเรียน แล้วก็ในส่วนของท่านผู้ปกครองด้วยนะฮะ ก็พยายามจะให้ไม่ยาก โอเค ตัดจากการบ้านไปนะครับ เดี๋ยวคลิปจะถึง ยี่สิบ นาทีแล้ว เรามา ดูในส่วนของเกมที่เราพูดถึงกันนะครับ อุ้ยลืมลบ ลืมลบ ปึ๊บ ครับ ในส่วนของเกมนะฮะ อ่า เป็นเกมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ เป็นการทบทวนเนื้อหาจากครั้งที่แล้วนะครับ เป็นเกมเปิดป้ายจับคู่นะครับ ในส่วนขององค์ประกอบของพระพุทธศาสนานะครับ ตรงกับเนื้อหาในวิดีโอรอบที่แล้ว แล้วก็ตรงกับเนื้อหาใน อ่า ใบงานหรืองานในสมุดของนักเรียนในรอบที่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งลิงก์ในการเข้าวิดีโอสามารถสแกนผ่านนี่ได้เลย คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าวิดีโอนะครับ หรือใครไม่สะดวกสามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ไว้ในในส่วนของคำอธิบายวิดีโอหรือ description นะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปเล่นได้เลย ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งในส่วนของโทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ นี่เกมจะหน้าตาประมาณนี้เนาะ ก็คือเมื่อกดเข้าไปแล้วก็กด play หรือกดเล่นนะครับ ก็จะมีแผ่นป้ายขึ้นมาจำนวน สิบแปด แผ่น เราก็ต้องเปิดหาการ์ดจับคู่กันให้ถูกต้องนะครับ เช่นเราเปิดการ์ดนี้ใช่ไหม เราก็มาเปิดการ์ดนี้ ถ้าไม่ถูกการ์ดมันก็จะคว่ำกลับไปนะครับ เราก็ต้องหาคู่ใหม่ไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดเราจับคู่ถูก ถ้าเกิดเราจับคู่ถูกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ คือจับคู่ถูกก็จะขึ้นอักษรถูกนะครับ แล้วกาที่ถูกต้องนะครับ ก็จะถูก นี่ถูกหายออกไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่โล่งไปแล้ว โล่งไปแล้ว หายเป็นคู่ๆไปแล้วครับ นี่ของครูทำไว้เนาะ ตอบถูกไปสี่ข้อ แล้วมันก็จะหายไปทั้งหมดสี่คู่ แล้วก็มีเวลาจับด้วยนะครับ ก็ลองเล่นดูเนาะ ไม่กำหนดเวลาลองฝึกดู แล้วก็จดจำใช้ความเร็วนะครับ อันนี้ฝึกได้ทั้งในส่วนของทักษะ ความเร็ว ความจำนะครับ สมาธิ แล้วก็ได้เรียนรู้เนื้อหาครั้งที่แล้วด้วยนะครับ เพราะในรูปภาพนะครับ อย่างที่เห็นว่าจะมีในส่วนของรูปภาพที่บอกว่าคืออะไร แล้วก็สัญลักษณ์นะครับ จับคู่เรียบร้อยสัญลักษณ์คือทำมาจากใช่ไหม แล้วก็มีเนื้อหาอื่นอีกที่เราเรียนครั้งที่แล้วทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอให้สนุกนะครับ ก็จะพยายามทำเกมออกมาให้เล่นหลากหลายนะครับ ตอนนี้ก็พยายามศึกษาอยู่เหมือนกัน ถ้าเรายังเออต้อง <laughs> ทำวิดีโอกันอยู่อย่างนี้ ผมก็พยายามจะหาเกมให้นักเรียนเล่นนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ จะยี่สิบนาทีแล้ว โอเคนะครับ แล้วเจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้